สวัสดีครับ วันนี้ก็ Bitcoin Thailand นะครับ เว็บไซต์ Bitcoin Thailand เราก็มาแนะนำในส่วนของเว็บไซต์ Crispy to Club นะครับ เว็บไซต์นี้เนี่ยก็คือเขาได้รับการ ยอมรับนะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับว่า Visa กับ Mastercard เนี่ย เขามาผูกบัญชีไว้ด้วย นั่นก็หมายความว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงนะครับ อ่ะทีนี้มาสู่การสมัครเข้าสู่ระบบกันนะครับ อันดับแรกก็ต้องมี Gmail ก่อนนะครับ ก็เข้าสู่ระบบ Gmail ก่อน แล้วก็มาตรง Sign In ได้เลยนะครับ มันจะง่ายนะครับ แค่คลิกเดียวก็เข้าสู่ระบบได้นะครับเนี่ยก็มาคลิกตรง ตัว G แล้วก็บวกเมื่อกี้เนี่ยครับ คลิกตรงนี้ Google Plus นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เราเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ การเข้าสู่ระบบของเว็บไซต์นี้เนี่ย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะมี ยอดโบนัสให้อยู่ที่ สิบ ดอลลาร์ ใช้ในการซื้อกำลังขุดได้เลยนะครับ พอดีว่าเน็ตผมมันช้านะครับ แป๊บหนึ่ง ก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยได้ สิบ ดอลลาร์ ไปซื้อกำลังขุด เมื่อซื้อกำลังขุดได้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถทำเงินได้ประมาณวันละ ศูนย์จุดสาม นะครับ อันนี้ผมสมัครมาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้พอดีผมไปเจอไปหาเว็บไซต์จาก เมืองนอกนะครับ ก็ได้มาเพิ่มเติมนะครับ จากแต่ก่อนเนี่ยมีอยู่แค่ สิบสี่ เว็บใช่ไหมครับ ผมก็เพิ่มมาอีก นะครับ มาอีก หก เว็บไซต์นะครับนี่ ก็ ตัวนี้เนี่ยผมพบว่ารายได้เนี่ยเขาให้ดอลลาร์เงินดอลลาร์เรามาอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์ใช่ไหมครับ วันหนึ่งเนี่ยจะสามารถทำได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับ ต่อวันเลยทีเดียว เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมไปตั้งค่าของ อ่า ตั้งค่าของ ตัวเองให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ย ตัว setting เนี่ยครับ เป็นตัวที่ตั้งค่าสามารถที่จะตั้งค่าอะไรต่างๆของเราได้ ตั้งค่าเรื่องของกระเป๋าเงินต่างๆ การจ่ายเงินนะครับ เราจะจ่ายทางไหน จ่ายทาง PayPal ก็ได้นะครับ หรือว่า จะเป็นมาทางของ Visa ของ อ่า Bitcoin ของอะไรก็ตามแต่นะครับ ตรงนี้มีให้เลือกเยอะอยู่นะครับนี่ ผมเองก็เลือกของทาง Bitcoin นะครับ ก็เซฟอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือมาตรงซื้อนะครับนี่ ซื้อกำลังขุดนั่นเองนะครับ กำลังขุดก็ใช้เงิน สิบ ดอลลาร์ที่เราได้มานะครับ ซื้อกำลังขุด นี่ครับ ก็คือซื้อกำลังขุดของ รุ่นนี้นะครับ เครื่องรุ่นนี้ เอส เอช เอ ตัวนี้ได้ที่ สิบหก เมกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งอันนี้เราจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ต่อวัน ก็ครบ สิบ วันก็ได้ สาม ดอลลาร์นะครับ สิบ วันก็ได้ สาม ดอลลาร์เลยทีเดียว แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ พอดีผมซื้อไปแล้วนะครับ ผมก็จะซื้ออีกไม่ได้ เพราะว่ายอดเงินผมยังไม่ถึงนะครับ ยอดเงินผมเพิ่งได้แค่ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ เมื่อมาแล้วนะครับ ก็กดซื้อนะครับ ซื้อ confirm ไปได้เลยนะครับ คนที่มียอดเงินอยู่แล้ว ผมเองแค่ ศูนย์จุดสาม มันซื้อไม่ได้นะครับ ซื้อเมื่อซื้อไปแล้วนะครับ เราก็จะได้กำลังขุดมาที่ สิบหก เมกะแฮช ก็สามารถทำเงินให้เราได้ที่ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ทุกวันทุกวันได้เลยนะครับ เข้า เข้ากระเป๋าเราได้เลยเนี่ยอย่างผมเนี่ยหนึ่งวันได้มาแล้ว ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาดูตรงเมนูต่างๆได้เลยนะครับ อย่างอันเนี้ยก็ตัวโบนัส ซึ่งตัวโบนัสเนี่ยตอนนี้นะครับ เท่าที่ผมเข้ามา เมื่อวานเนี่ยยังไม่มีนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันนี้มีให้ไหม ตอนนี้ก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับ ตัวโบนัสนี่ก็ปล่อยมันไปก่อนละกัน ไม่เป็นไร ส่วนการหาสมาชิกเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ มาข้างล่างเนี่ยเมนูนี้คลิกเข้ามาเลย หาสมาชิกเพิ่ม การหาสมาชิกเพิ่มเนี่ยสิ่งที่เราจะได้นะครับ ก็คือได้เมื่อมีคนเขาสมัครแล้วเขา อ่า เขาเรียกว่า โอนเงินเข้ามาหรือว่าเติมเงินเข้ามานั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่มีการโอนเงินเข้ามาอะไรก็ก็ไม่ได้อะไรนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อ่า inactive เนี่ยก็คืออ่ายังยังไม่ได้ที่จะ จ่ายเงินอะไรนะครับเนี่ยเอาลิงก์ตัวนี้เข้าไปนะครับ ไปโพสต์ตามลิงก์ต่างๆนะครับ ตาม YouTube ตามอะไรก็ได้นะครับ อ่า เมื่อเมื่อเขาสมัครแล้วเขา จ่ายเงินอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะได้อยู่ที่สามดอลลาร์นะครับ เป็นค่าคอมมิชชั่น แต่ว่าถ้าเขาไม่ไม่โอนเงินไม่อะไรนะครับ เราก็ไม่ต้องหวังจะได้อะไรนะครับ ก็ถือซะว่าได้ ส่งส่งต่อสิ่งดีๆให้กับ เพื่อนด้วยกันนะครับ อย่างของผมนะตอนนี้นะครับ ก็เพิ่งสมัครมาได้แค่หนึ่งวันนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ไปละ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นี่ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ ส่วนในการถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำเนี่ย เดี๋ยวนะครับ มาตรง withdraw มาดูการถอนเงินกัน เน็ตค่อนข้างช้านะครับ ต้อง ขออภัยด้วย อ่ะเนี่ยครับ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับหนึ่งร้อยดอลลาร์ในการถอน ก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับ กว่าจะได้ร้อยดอลลาร์สำหรับสายฟรี แต่ถ้าสำหรับคนที่ พร้อมที่จะลงทุนนะครับ คนที่พร้อมที่จะลงทุนเนี่ย ก็แนะนำ ให้ลงทุนได้นะครับ เนี่ยครับ ก็ลงทุนขั้นต่ำก็อยู่ที่สิบดอลลาร์นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ต่อวันใช่ไหมครับ หรือใครพร้อมที่จะลงทุนได้เยอะก็เอาเลยนะครับเนี่ยยี่สิบดอลลาร์หรือสี่สิบดอลลาร์ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวของเรานะครับ ลงไป สี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยได้มาที่ หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์ทุกวันทุกวันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ คุ้มค่ากับการลงทุนเลยทีเดียวนะครับกับเว็บนี้ เพราะว่าเป็นเว็บที่ มีความมั่นคงนะครับ ได้การ ยอมรับจาก Visa และ Mastercard เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถ้าจะให้แนะนำนะครับในการลงทุนเนี่ย ก็แนะนำที่ สิบ ดอลลาร์ หรือไม่ก็ไม่งั้นก็ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์ก็พอนะครับ เพราะว่า ตัวโบนัสของเราเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับ เราสามารถทำได้ถึง ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ต่อวันอยู่แล้ว มาลงที่ ยี่สิบ ดอลลาร์ก็ก็น่าก็น่าจะพอทนแล้วนะครับ ได้วันละ เก้า ศูนย์จุดเก้า ดอลลาร์ ศูนย์จุดเก้า ดอลลาร์ทุกวัน ก็ประมาณ หนึ่งร้อยกว่าวันเศษๆหรือประมาณสักสามเดือนเศษๆก็ถอนได้ละร้อยดอลลาร์ร้อยดอลลาร์ก็ตกไปประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย เลยทีเดียว หรือถ้าใครใจร้อนหน่อยก็จัดไปเลยครับ สี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยลงไปเลยครับ สี่สิบ ดอลลาร์ ก็จะใช้ เวลาอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมลองคำนวณให้ดูนะครับ ตัวโบนัสของเราเรามีอยู่แล้ว ศูนย์จุดหก ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเอ้ย ศูนย์จุดสาม นะครับ ถ้าเราได้อีก หนึ่งจุดสอง เนี่ยก็จะตกไป หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ต่อวันเลยทีเดียว ถ้าเราต้องการที่ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ก็หารด้วย หนึ่งจุดห้า เข้าไป ก็จะตกอยู่ที่ หกสิบหก วันนะครับ หกสิบเจ็ด วัน ตัวเบ็ดเสร็จก็ สอง เดือนกว่านะครับ ถ้าใครลงทุนด้วย สี่สิบ ดอลลาร์เนี่ย สอง เดือนกว่าได้มาละ สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วตัวเงินลงทุนเรายังอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะทำกำไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้สำหรับเว็บไซต์นี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าลงทุนมากๆนะครับ น่าสนใจมาก ลงทุนหรือว่าใครไม่อยากลงทุนนะครับสำหรับสายฟรีก็รอหน่อยนะครับ ใช้เวลานานนิดนึงกว่าจะครบ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูเล่นๆนะครับ ผมมีเงินเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะลงเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมมาลองกับวันแรกก็คือสมัครไปเมื่อวาน ในวันแรกได้ละ ศูนย์จุดสาม นะครับ สำหรับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ คนที่ใช้ในสายฟรี ด้วยกันก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบสาม วันนะครับ แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า เราสามารถที่จะใช้เงินตรงนี้ครับ ใช้เงินตรงนี้ ไปซื้อเพิ่มนะครับ ซื้อเพิ่ม หมายถึงว่าครบ สิบ ดอลลาร์เมื่อไหร่เนี่ย เรามาซื้อเพิ่มได้เลยครับ ไม่ ไม่ต้องไปรอจนเป็น สามร้อย วันนะครับ เกือบครบปีปะนั้นไม่ต้องนะครับ ก็คือ ให้มันครบ สิบ ดอลลาร์เมื่อไหร่นะครับ มาซื้อเพิ่มอีก ศูนย์จุดสาม ครับ ครบ สิบ มาซื้อเพิ่มอีก ศูนย์จุดสาม ซื้อเพิ่มไปอย่างนี้ครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ปุ๊บเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะอัพมาถึงขั้นที่ว่า สอง ดอลลาร์ต่อวันได้เลยนะครับ ก็คืออัพขึ้นไปเรื่อยๆ อัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทีละ สิบ ดอลลาร์ ทีละ สิบ ดอลลาร์เนี่ยนะครับ อ่า อาจจะนานนิดนึงช่วงแรกๆ แต่ว่าเมื่อได้ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย แป๊บเดียวครับ อืม แป๊บเดียวเราก็จะสามารถที่จะทำเงินได้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับสายฟรีก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครพร้อมที่จะลงทุนนะครับ ลงทุนมาได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะสามารถทำเงินได้ไวขึ้นมากๆนะครับ ก็คือได้มาแล้วยังไม่ถอนก็มาซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็น่าลงทุนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง จะถูกโกงจะถูกอะไรนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงสูงนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับใครที่สมัครเว็บไซต์นี้แล้วนะครับ ก็แนะนำอีกหลายเว็บไซต์เลยนะครับเนี่ยกับเว็บนี้ผมก็จะใส่ไว้ใต้คลิปเช่นกันนะครับ โดยรวมๆนะครับ ถ้าสมัครครบ ยี่สิบ เว็บไซต์เนี่ย แค่สมัครเสร็จนะครับ วันแรกนะครับ ก็จะรวมๆแล้วนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น ซาโตชินะครับ ถ้าหักเว็บแรกออกนะครับ หักเว็บแรกออกก็ประมาณ หกหมื่น ซาโตชิต่อวัน ซึ่ง ไม่ธรรมดานะครับ สมัครเสร็จเนี่ยได้เจ็ด หกเจ็ดหมื่นซาโตชิต่อวันเนี่ยได้หลายบาทเลยทีเดียวนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทย แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เว็บไซต์ที่หนึ่งเนี่ยเขาให้ฟรีแค่ สิบสี่ วันนะครับ ผมมาแนะนำนิดนึง คือเราลงทุนไปอีกแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราจะได้โบนัส เราได้โบนัสมาอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อย กิกะเฮิรตซ์ แล้วซื้อไปอีก หนึ่งร้อย กิกะเฮิรตซ์ด้วยราคา สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ใช้โบนัสตัวนี้เข้าไป เบ็ดเสร็จนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ สองร้อยสิบ กิกะเฮิรตซ์ วันหนึ่งเนี่ยตกไปวันละ หนึ่งหมื่น ซาโตชินะครับ หนึ่งหมื่น เศษๆเลย แล้วเว็บนี้เนี่ยขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่ แปดหมื่น ซาโตชิ ดังนั้นการันตีได้เลยว่า เก้า วัน สิบ วันไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ ถอนเงินได้ถอนเงินได้ทุก เก้า วัน สิบ วัน คืนทุนได้ภายใน หนึ่ง เดือนกว่าๆนะครับ คืนทุนได้ละเนี่ยก็เลยอยากจะแนะนำนะครับ อยากจะแนะนำเป็นอย่างมากกับเว็บนี้ เพราะว่าเป็นอีกเว็บหนึ่งที่กำลังดังนะครับ มาแรงเหมือนกัน พอๆกันกับอ่าอันนี้มาดูสายนักลงทุนนะครับ พอๆกันกับไอ้ Hashflare ก็แล้วก็ Genius Mining นะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ Hashflare นะครับ การลงทุนอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์หรือประมาณ สามสิบห้า บาทก็ลงทุนได้แล้วเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ คือเราพยายามสะสมไปเรื่อยๆ วันนี้เราไปทำงานเก็บเงินได้แค่ สี่สิบ บาท อยากจะลงทุนก็ลงทุนเลยครับเนี่ย แค่นี้ หรือจะลงทุนทีละ สองร้อย สามร้อย สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครมีเงินเยอะหน่อยเนี่ย ก็แนะนำมาที่ Genius Mining นะครับ อันนี้ลงทุนที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็มีโค้ดส่วนลดให้นะครับ แต่ละตัวมาดูได้เลย ความมั่นคงความน่าเชื่อถือของสองเว็บเนี่ยสุดยอดแล้วครับ ให้เต็มร้อยเลย เพราะว่า เป็นคู่แข่งกันมาประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่สำหรับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เว็บไซต์ที่หนึ่งของสายฟรีก็คือตัวนี้นี่ ก็คือให้โค้ดโบนัสเข้ามานะครับ คะแนนความน่าเชื่อถือและความมั่นคงก็อยู่สูงเลยทีเดียวนะครับ อ่ะก็ จะขอแนะนำประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สงสัยอะไรสามารถโพสต์ถามใต้คลิปได้ หรือจะมาตรงที่ติดต่อเราก็ได้นะครับ ติดต่อเราของเว็บไซต์ Bitcoin Thailand ตรงนี้นะครับ วิธีใช้งานก็สามารถคลิกเข้าดูได้เลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตมาทีหลังนะครับ ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ